โคตรหล่อโคตรใหม่บอกได้คำเดียว คันนี้ 571 กิโลเท่านั้นนะครับ กับ Bobber 1,200 Euro 5 ปี 24.25 นะครับเพื่อนๆ จัดทรงมาอย่างดีของเดิมมีให้อีก 1 ลังมา ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับหล่อเลย 571 กิโลนะครับ ใหม่โคตรๆรถคันนี้มี warranty เหลือถึงเดือน 6 ปี 2026 ด้วยนะครับ ใหม่มากๆ มากับสีดำเงา Jet Black แฮนด์ยกสูงมีให้แฮนด์เดิมเรามีให้นะครับ แล้วก็กระจกกลับลงล่างหล่อๆเลย crash bar มีให้ครบๆเลยเพื่อนๆพร้อมเบรก Brembo ดิสคู่ยางหน้าหลังขอบขาวนะครับชินโกะขนยังมีอยู่เลยนี่ไฟเลี้ยวหลังพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ไฟท้ายหลังของเดิมเรามีให้นี่แล้วก็ เป็นบังโคลนสั้นหล่อๆจัดทรงอย่างดีบังโคลนเดิมเราก็มีให้นะครับป้ายทะเบียนเยื้องข้างมีให้ครบๆตัวเครื่องใหม่ๆใสๆโคตรใหม่นี่ สีเดิมจากโรงงานยังอยู่เลยตรงคอท่อ ดูเอานะครับมา ส่วนเจ้าคันนี้นะครับจัดทรงมาให้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ 459,000 บาท จัดไปถึงแจ่มสวัสดีครับ